สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้สอนวิธีการสมัครการยืนยันตัวตน แล้วก็การผูกบัญชีธนาคารกับเว็บ Zipmex ไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูฟังก์ชัน Zip up นะครับในเว็บ Zipmex กันนะครับสำหรับเว็บ Zipmex นะครับก็จะเป็นเว็บในการเทรดนะครับผมของประเทศไทยเนอะซึ่งได้รับการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ได้รับการควบคุมดูแลโดยกลต.นะครับ โดยเราสามารถเข้าไปเช็คได้นะครับ ว่าเว็บ Zipmex มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็สามารถไปเช็คได้ที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้เลยนะครับ อันนี้ก็นี่นะครับกดเข้าไปตรง ตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็นี่กดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือก เอส อี ซี Check First นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เว็บเทรดหรือว่ากระดานเทรด Zipmex นะครับ ก็สามารถใช้ชื่อนี้ในการค้นหาได้เลยนะครับ ก็พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ นี่บริษัท Zipmex นะครับ ก็กดค้นหาไปนะครับสำหรับบริษัท Zipmex จำกัดนะครับ ก็ได้รับใบอนุญาตความเห็นชอบในการจดทะเบียนเนอะซึ่งเป็นศูนย์ในการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ หรือว่าคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปดูในบริษัทตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะบอกเนอะในส่วนของที่ตั้งนะครับ ตั้งอยู่ที่ไหนเนอะทุนจดทะเบียนก็อยู่ด้วยกันที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็ภายใต้พรก.สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ประเภทความเห็นชอบที่กลต.เขารองรับเนอะก็สามารถให้บริการในการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีรวมถึงโทเค็นต่างๆได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานกลต.นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถมาหาข้อมูลต่างๆได้ภายในเว็บไซต์กลต.นะครับ เราสามารถมาเช็คบริษัทที่เราจะทำการเอ่อเข้าไปลงทุนหรือว่าต้องการตรวจสอบได้ในนี้ได้เลยนะครับ ว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะครับ ก็สามารถมาเช็คได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ คราวนี้นะครับเรามาเข้าเรื่องกันนะครับว่าเว็บเทรด Zipmex ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ มันสามารถทำเงินให้กับเราได้ยังไงนะครับ ก็คือเจ้าเว็บเทรด Zipmex ตรงนี้นะครับ คือเขามีฟังก์ชันในการฝากเงินเนาะซึ่งเราสามารถรับดอกเบี้ยหรือว่าปันผลได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู ไปทีละส่วนนะครับผม โอ้ก็ค่อนข้างเสียงแห้งเนาะ สำหรับเออเจ้าเว็บเทรด Zipmex ตรงนี้นะครับเขามีการประกันนะครับ สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยนะครับแล้วก็ มีการคำนวณแล้วก็จ่ายโบนัสเป็นรายวันนะครับถ้าเกิดครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปุ๊บเขาก็จะ คำนวณตัดจ่ายปันผลให้กับเราทันทีนะครับแล้วก็ มันไม่มีกำหนดระยะเวลาในการฝากนะครับไม่มีขั้นต่ำในการฝากด้วยแล้วก็ สามารถทำการฝากถอนได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับตาม ที่เขาโฆษณาไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของ สินทรัพย์ที่ร่วมรายการตรงนี้นะครับที่เราถือไว้แล้วเราจะได้ดอกเบี้ยนะครับก็ จะมีเจ้าตัว เอ่อ ยู เอส ดี ที นะครับหรือว่าเหรียญ Tether นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญ Stable Coin นะครับ ก็แนะนำนะว่าฝากเหรียญนี้หรือว่าเหรียญ ยู เอส ดี ซี นะครับก็ สามารถได้ปันผลค่อนข้างสูงเลยนะครับโดยเจ้าเหรียญ ยู เอส ดี ที ตรงนี้นะครับหรือว่า ยู เอส ดี ซี นะครับก็ จะเป็น Stable Coin เนาะก็คือ ความผันผวนของมันเนี่ยไม่ค่อยจะผันผวนสูงสักเท่าไหร่นะครับโดยราคาก็ ค่อนข้างจะอิงตามดอลลาร์สหรัฐนะครับก็แนะนำว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆจะนำมาฝากนะครับก็ แนะนำเป็นสองเหรียญนี้ดีกว่านะครับส่วนเหรียญอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum Litecoin แล้วก็ ทองคำนะครับก็ค่อนข้างจะมีความผันผวนสูงนะครับใครที่จะ นำมาฝากนะครับก็แนะนำว่ารับความเสี่ยงกันดีๆนะครับ โอเคต่อมานะครับเขาก็บอกโดยว่า Zip up เลยไม่ต้องคิดซ้ำนะครับก็คือ เขาก็การันตีนะว่าเขาสามารถให้โบนัสได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เท่าของดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปนะครับก็ผมคิดว่าที่ผมเอามาแนะนำเนี่ย คือมันจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยหนึ่งนะครับแล้วก็ที่ผมเห็นว่ามันค่อนข้างโอเคเนาะก็คือมัน สามารถให้ดอกเบี้ยหรือว่าโบนัสกับเราเนี่ยได้มากกว่ากับเอ่อการที่เราเนี่ยนำเงินไปฝากใน ธนาคารทั่วไปเอาไปฝากออมทรัพย์หรือว่าฝากประจำนะครับคือมันค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ ให้ดอกเบี้ยหรือว่าโบนัสที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยจะเอามาแนะนำกันนะครับอันนี้ก็ เป็นคลิปที่ผมทำขึ้นมาเนอะว่าบอกคร่าวๆก่อนนะครับว่า ฟังก์ชัน Zip Up ของเจ้าเว็บ Zipmex หรือว่ากระดานเทรด Zipmex เนี่ยมันคืออะไรมันมี วิธีการคิดวิธีการทำงานอย่างไงนะครับก็เอามาพูดให้เพื่อนๆเข้าใจกันก่อนนะครับ แล้วก็วิธีการรับโบนัสจากสินทรัพย์ดิจิทัลของคุณนะครับอย่างแรกเนาะก็คือเราจะต้อง มีบัญชี Zipmex ก่อนนะครับซึ่งบัญชี Zipmex เนี่ยก็ ใช้เวลาการสมัครไม่ถึงสิบนาทีนะครับซึ่ง ผมเคยได้สอนไปแล้วนะครับสำหรับลิงก์ในการสมัครก็อยู่ภายใต้คลิปนะครับ แล้วก็ เอ่อคลิปสอนนะครับ สอนสมัคร สอนยืนยันตัวตน แล้วก็สอนผูกบัญชีธนาคารก็ทำให้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะแนบไว้ภายใต้คลิปนี้นะครับ ก็ลองไปดูกันก่อนนะครับ เราจะต้องทำการสมัครยืนยันตัวตน แล้วก็ผูกบัญชีธนาคารผ่านก่อนนะครับ เราถึงจะมาทำการฝากเงินเพื่อรับปันผลหรือว่าดอกเบี้ยรายวันกับเว็บ Zipmex ได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการฝากหรือว่าซื้อสินทรัพย์ดิจิตอลไว้นะครับ อย่างตรงนี้เนาะก็คืออยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็เอา สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยมาคำนวณจ่ายเป็นรายวันเลยนะครับ ก็ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็รับโบนัสทุกวันนะครับ เราฝากเหรียญไหนนะครับ ก็จะได้โบนัสในเหรียญนั้นๆด้วยนะครับ อย่างตัวอย่างตรงนี้นะครับ เขาฝากทั้งหมด สี่ เหรียญเลยนะครับ เขาก็ได้โบนัสทั้งหมดทั้ง สี่ เหรียญเลยนะครับ ซึ่งโบนัสตรงนี้คำนวณจ่ายเป็นรายวันนะครับ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปุ๊บก็คำนวณจ่ายทันทีนะครับผม คราวนี้เออในการรับโบนัสภายใน ห้า นาทีนะครับ เขาก็มีวิดีโอสอนด้วยนะครับ สำหรับเว็บเทรด Zipmex เองนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้ก็กดไปตรงนี้นะครับ คราวนี้เนาะวิธีการคำนวณโบนัสของเขานะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ เราฝากเป็นเหรียญ Stablecoin อย่างเจ้าตัว ยู เอส ดี ที นะครับ ก็จะคำนวณจ่ายอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็ให้เราเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะครับ มาหาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ เราก็จะได้เรทในการจ่ายของแต่ละวันไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาทำการฝากเหรียญนะครับ ยู เอส ดี ที นะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่น ยู เอส ดี ที นะครับ ก็ตีไปประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับ เก็บไว้ในบัญชีนะครับ สาม เดือนก็จะได้รับเงินนะครับ กลับมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม ยู เอส ดี ที นะครับ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราฝาก หก เดือนนะครับ ก็ได้กลับมาอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง ดอลลาร์นะครับ หรือว่าถ้าเกิดฝาก หนึ่ง ปีก็จะได้กลับมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ ซึ่งดอกเบี้ยหรือว่าปันผลตรงนี้นะครับ ก็น่าจะคิดแบบทบต้นทบดอกตามทุกตามแต่ละวันเลยนะครับ มันก็จะทบให้ทุกวันทุกวันไปนะครับ คราวนี้นะครับ เขาก็มีคำถามด้วยว่าทำไมต้องเก็บสินทรัพย์ดิจิตอลของคุณไว้ที่ Zipmex นะครับ ก็คือหนึ่งแหละ มันปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีการประกันนะครับว่าเขาสามารถเอ่อรับประกันวงเงินตรงนี้สูงสุดอยู่ที่ สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าสูงมากๆนะครับ แล้วก็ เออเขาบอกนะครับว่าเขามีประสบการณ์และ เออใช้งานเทคโนโลยีขั้นสูงสุดนะครับกว่า สิบ ปีนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญที่มาเน้นย้ำเลยคือเขาได้รับใบอนุญาตแล้วก็อยู่ภายใต้การควบคุมของ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่า กลต.นั่นเองนะครับ จากนั้นเขาก็ มีเอ่อ support นะครับให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เพื่อช่วย เราในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ คราวนี้เราคำถามอื่นๆนะครับ ที่เราอาจจะสงสัยนะครับ เขาก็ list มาให้เราตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ สามารถมาคลิกดูคำถามตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับ Zip up นะครับ มันคืออะไรเนาะก็ คลิปนี้ก็หวังว่าจะสามารถตอบเพื่อนๆได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครยังงงๆก็ ลองย้อนกลับไปดูคลิปใหม่นะครับ แล้วก็มาศึกษาข้อมูลภายในเว็บไซต์ Zipmex เพิ่มเติมด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิป สอนการฝากเงินเพื่อ ฝากเงินในการรับปันผลหรือว่าดอกเบี้ยรายวันสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาสอนฝากเงินแล้วก็มาสอนทำภายในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ใครชอบก็กดไลค์ให้เราด้วย ใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ภายใต้คลิปวิดีโอนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ